สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเทพไทเข้าใจหัวอกอานนท์ เขาดาวในคุกต่างจากนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ เนื้อหาใจความนะครับ นายเทพไทเสนพงศ์ซึ่งเคยเป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เคยเป็นนักโทษเด็ดขาดชายมาก่อน เทพไทได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีหัวข้อว่าเห็นใจ อานนท์นำพา เนื้อหาใจความเนี่ยเทพไทบอกว่าอย่างนี้ครับ วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับจะเป็นวันสิ้นปี ก็จะมีการเคาน์ดาวน์กันเรียกว่านับถอยหลังขึ้นปีใหม่ ในตอนเที่ยงคืน ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกนึกถึงบรรยากาศตอนที่ผมเป็นนักโทษแล้วถูกจองจำอยู่ในกรงขังของเรือนจำร่วมกับเพื่อนนักโทษอีกหลายคนด้วยกัน ยิ่งได้เห็นจดหมายจากเรือนจำของคุณอานนท์นำพาที่เขียนถึงลูก บอกว่าปีนี้พ่อต้องฉลองปีใหม่ในเรือนจำก็ รู้สึกหดหู่ใจและเห็นใจนะครับในชะตากรรมชีวิตเพราะว่าเราต่างก็เป็นนักโทษเหมือนกัน ในคืนวันเคาน์ดาวน์เนี่ย ในเรือนจำนักโทษโดยทั่วไปก็ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษหรอกครับ ต้องเข้าห้องขังเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเหมือนเดิมทุกวัน ได้แต่นอนฟังเสียงการจุดประทัดและก็จุดพลุฉลองปีใหม่ด้วยความเศร้าใจ ซึ่งแตกต่างกับกรณีของคุณทักษิณที่เป็นนักโทษ วี วี ไอ พี หรือที่เรียกกันว่านักโทษเทวดา กำลังพักอยู่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นห้อง Royal Suite ของผู้ป่วยพิเศษระดับสูงสามารถมองเห็นวิวได้อย่างสวยงาม และก็อยู่ใกล้กับสถานที่จัดงานเคาน์ดาวน์หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งคงจะได้เห็นการจุดพลุหลากสีฉลองปีใหม่ด้วยความสุขสบายใจ ถ้าหากจะเปรียบเทียบสภาพแห่งคดีของคุณทักษิณกับคุณอานนท์นำพาเนี่ยมันต่างกันลิบลับเลยนะครับ คดีคุณทักษิณคือคดีโกงชาติโกงแผ่นดินทุจริตต่อหน้าที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ในขณะที่คดีของคุณอานนท์นำพาเนี่ยเป็นคดีที่เกี่ยวกับความคิดทางการเมือง มีความเห็นต่างทางการเมืองแต่กลับไม่ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับที่คุณทักษิณได้รับมาในทุกๆด้าน นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าจะนำเอากรณีคุณทักษิณไปเปรียบเทียบกับนักโทษคนอื่นๆมันจะแตกต่างกันจนไม่อาจจะเทียบเคียงได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสังคมไทยยังมีการเลือกปฏิบัติหรือว่ามีการปฏิบัติแบบสองมาตรฐานจะไม่สามารถแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้รัฐบาลชุดนี้ซึ่งนำโดยนายเศรษฐาทวีสินก็เปล่าประโยชน์ สำหรับคำประกาศที่บอกว่าจะแก้ปัญหาระบบเส้นสายที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมาอย่างยาวนานให้หมดสิ้นไป วันนี้ผมจึงโพสต์เพลงเสียงจากเรือนจำเป็นสื่อแทนความรู้สึกของเพื่อนๆนักโทษทุกคนผ่านช่อง YouTube และก็เพจของเทพไทจับไมค์ร้องเพลงนะครับ